การมาเดินป่าชมน้ำตกภายใต้การนำของอาแปทำให้เรามีความสุขไปอีกแบบค่ะ อยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริง ถ้าสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะ หัวละ 1,200 บาทค่ะ จะได้เดินป่าเที่ยวน้ำตกมาอาหารในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้แหละค่ะอุ้ยแล้วก็ฟินเนาะ
บู ไอ้ยา
อันนี้ฝีมือผมครับผม
โอ้โหเหลืองสวยงามมากฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยอ่ะ
น้ำตาจะไหล
คุณผู้ชม banana soup
banana tree
banana tree soup
อ๋อมีกะทิด้วยนะ
เป็นกะทิค่ะ
อุ้ยมีทัพพีด้วยเหรอคะ
ก็จะมีกลิ่นกล้วยนิดๆนะไม่เยอะไม่เยอะ
ไก่นึ่ง
โอ้
พี่ครับพี่
ขอบคุณครับ ไก่บ้าน
ไก่บ้านครับ
เราไม่ได้หิวใช่ไหมคะตัวโก่งเลยค่ะ
อาหารช้างเลิศดีกว่าภัตตาคารอีก
ใช่
เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นออร์แกนิกครับหากินยากครับอยากกินอาหารแบบนี้ต้องไปที่ไหนที่นี้เท่านั้น
ที่นี่เท่านั้นค่ะ
ที่นี้อาข่าฮิลและในเมืองอาข่าริเวอร์เฮาส์หากินได้2ที่
ค่ะ
โอเคถ้าเราทำกินที่บ้านมันก็คือบ้านเราธรรมดา
ใช่มันไม่ได้มี
ไม่ตื่นเต้นนะ
ใช่ค่ะเรามากินบรรยากาศด้วย
มันไม่ได้สำคัญว่าเรากินอะไรสำคัญว่าเราอยู่ที่ไหนและเรากินกับใคร
วันนี้เมียป่าพูดดีงั้นมานั่งหม่ำเป็นเรื่องเป็นราวตรงนี้ดีไหมคะเลิศๆค่ะคุณผู้ชมนั่งบนใบตองภายใต้หลังคาใบตอง
ตกลง
บูชอบอันไหน
บูชอบอันไหน
ชอบปลา
พี่ชอบไข่ต้มกับน้ำพริก
หนูชอบเมนูไข่ในกระบอกเนี่ยค่ะ
ผมชอบไก่
อ๋อก็ชอบคนละอย่างเลย
เอาผ่ามาแล้วครับ
อ๋อมีใบอันนั้นที่เราหยิบเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เราเอาไปกินกับน้ำพริกนะ
จ้ะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งชิมเลยเก็บไว้ก่อน ชิมน้ำพริกกินได้เลย
โอ้ยบูมีดีไซน์อ่ะ
รสชาติแบบไหนแม่
เป็นผักผัดนิดนึงไปปลายไม่มาก มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ค่ะ
เสียงว่าจะแต่งงาน ยินดีด้วย
ตื่นเช้ามาวันนั้นเขาไปทำงานอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็มีนักข่าวโทรมาเต็มไปหมดเลยผมก็ตื่นมา10 โมงพี่แต่งงานเมื่อไหร่ขอสัมภาษณ์หน่อยอะไร ฝันไหมเนี่ยผมก็วาง แล้วก็โทรมาเยอะแยะเยอะแยะเลยอันนี้ก็บอกเฮ้ยเมื่อเช้านี่หลุดพูดไปกับนักข่าวไป
เรื่องของเรื่องคือเราสองคนเนี่ยจะไม่แต่งงาน เราอยู่กันเป็น roommate เรารู้ใจมากกว่าคำว่าการแต่งงานเลยมาแล้ว ด้วยความเป็นลูกสาวอีสาน
พ่อแม่ไม่ยอม
คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมเลยค่ะ ก็เลย
ทำพิธีแต่งงาน
ต้องทำพิธีแต่งงานตามจารีตประเพณีให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจ
สบายใจ
ใช่ค่ะ ก็เลยแต่ง 25 ธันวาคมนี้ ถ้าเกิดว่าพูดในแนวดีๆ ก็คือ อยากให้ทุกคนไปร่วมเป็นสักขีพยานที่อำเภอวังสามหมออุดรธานีเรียนเชิญทุกท่านเลยเพราะว่างานนี้เป็นงานแต่งที่ไม่มีสินสอดไม่มีการ์ดเชิญค่ะ
ยินดีด้วยน้องทั้งสองคน รอวันนี้มานาน
ก่อนนั้นบูบูเคยเข้าไปหาขอพ่อแม่ตุ๊กกี้ไหมขอแต่งงานไหม
เคยแล้วพี่ผมนับถือพ่อกี้กับแม่กี้เป็นพ่อแม่ไง
ครับ
แล้วก็เหมือนพูดคุยเหมือนพี่กับผมเนี้ยผมรักลูกแม่นะ ให้ผมเป็นลูกแม่อีกคนหนึ่งได้ไหมแล้วผมก็จะดูแลเขาเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกับผม
หนูจำคำบู้มาอย่างหนึ่งบู้บอกว่า เวลาเราคบกันเนี่ยเราต้องเจอศูนย์ไปถึงร้อยนะเว้ยเขาบอกหนูอย่างนี้เลย
จำเรื่องที่พาไปเจอพ่อแม่ครั้งแรกได้ไหมต้องใส่เสื้อคอเต่าใส่ปิดรอยสักให้หมดเลยนะผมบอกไม่ได้ ถ้าเกิดอยากให้พ่อรู้จักเราอะเราอยากให้เห็นที่ศูนย์จากเราเป็นศูนย์แล้วค่อยเป็นร้อยไม่ใช่จากร้อยไปเป็นศูนย์
คือจะบอกว่าวัฒนธรรมอีสานแล้วก็จารีตประเพณีหนูอะคนที่มี
พ่อรับไม่ได้ใช่ไหม
หนูกลัวพ่อรับคือบู้เป็นผู้ชายคนแรกคนเดียวที่รู้สึกว่าใจมันรักแต่มัน
ไม่มีใครโดนยามอมเธอไงเธอมอมบู้ได้คนเดียวไง
ใจมันรักแต่มันมีอะไรสักอย่างต่อต้านและปิดบังหนูอยู่ แล้วบอกบู้ใส่เสื้อคอเต่านะพ่อจะห้ามพ่อเห็นรอยสักแขนยาว
เรารับไม่ได้เราบอกไม่ได้
บู้เลยว่าโอ๊ยร้อนหนูก็เลยโอเคโอเคเสร็จปั๊บ <laughs> รู้ไหมคะอะไรเกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เขาใส่เสื้อกล้ามเกงขาสั้นไปเลยเท่านั้นแหละพ่อหนูโอ้พ่อตะโกนมาแต่ปากซอย <laughs> และเสร็จปุ๊บเขาก็พอไหว้เสร็จปุ๊บแล้วสิ่งที่หนูงงก็คือว่าแทนที่จะบอกพ่อสวัสดีครับเขาเดินไปหาพ่อพ่อโอเค
บูบูใช้ความจริงใจแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นคนตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็รักตุ๊กกี้ด้วยหัวใจที่แท้จริงค่ะคู่นี้อาจมีทะเลาะกันบ้างแต่เขาก็มีกฎเกณฑ์ที่น่ารักในการทะเลาะกันด้วยนะคะ
คู่ผมคือห้ามโดนตัวกันเวลาทะเลาะ
ห้ามโดนตัวกันแล้วก็ห้ามพูดคำหยาบห้ามพูดคำหยาบตอนที่โมโหห้ามโดนตัวกันแล้วก็1 ชั่วโมงให้หายโกรธใครผิด
ต้องกล้าขอโทษ
โอ้แม่มของพวกเรา แล้วเราไม่เคยโดนแม่มไม่เคยซ้อมไม่เคยต่อยไม่ค่อยตีเตะอะไรแบบนี้ไม่เคย เมื่อก่อนเราทะเลาะกันบ่อยให้มันเคลียร์ก่อนนอน
ค่ะ
พยายามให้มัน
แรกๆทำยาก
ไม่ได้ทำยาก
ตอนหลังๆเริ่มทำง่ายขึ้นแล้วก็โกรธสั้นลงเนาะพี่เนาะจะประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าอาแปและฉันมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง
โอ้ยเป็นพิธีมา
มันด้วยแหวน
แหวน
แหวนไม้ไผ่
แหวนไม้ไผ่
ขอบคุณนะคะอาแปค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตผู้ชายหนีไกลๆก่อนได้ไหม
ทำไมอาแปไล่ลูกเขยอย่างนั้นล่ะคะ
นะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
สุดแสนประทับใจจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมกับการดูแลที่แสนอบอุ่นของอาแป มีโอกาสคุณผู้ชมไปใช้ชีวิตแบบนี้ดูเลยนะอาแปเนี่ยเขามีห้องพักในเมืองด้วยค่ะ ชื่อว่าอาคาริเวอร์เฮาส์ที่พักนี่ไม่ได้แพงเลย คืนละ 450 บาทเท่านั้นค่ะ อยากมาสัมผัสแบบนี้ก็ติดต่ออาแปมาได้เลย
หนึ่งวันเต็มเต็ม
เต็มเต็มๆเลยค่ะ
ที่บูกับตุ๊กกี้มาอยู่กับแหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บเป็นไง
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะเนาะโอกาสงามๆ ขอบคุณมากเลยค่ะ เราสุขทั้งกายสุขทั้งใจหนูขอพรนะ ขอพรวัดกลางทุ่งนา และสำคัญคือนี่คือครั้งแรกที่หนูได้มาเจอน้ำตก และกินข้าวกลางป่า
ผมสำหรับผมคืออิ่มมากครับผมอิ่มท้องอิ่มความรู้สึก อิ่มใจ แล้วก็มีความสุขหลาย ๆ อย่างที่แบบ มันแลกได้บางอย่างที่เราเดินผ่านในป่ามาอะไรอย่างเงี้ยเราได้พูดบางอย่างด้วยกันได้นั่งกินข้าวด้วยกันมันโอเคสำหรับผม
คุณผู้ชมล่ะ ลองหาเวลาแบบนี้ อยู่กับคนรักอยู่กับเพื่อนอยู่กับใครก็ได้ ลองพาไปเที่ยวแบบเราดูวันหนึ่ง
ใช่ค่ะหนึ่งวัน
คุณ จะอิ่มเหมือนเรา
รู้สึกผมเป็นเกียรติมากเลยที่เป็นตุ๊กกี้บูบูเป็นแขก
ขอบคุณบูและก็ตุ๊กกี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการแหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บวันเสาร์หน้า 10 โมงเจอกันที่ Workpoint ช่อง 23 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ